หุย ได้ที่หรือยังเนาะ โอ้โห เริ่มเดือดแล้ว เริ่มเดือดแล้วพี่น้อง
มึงจะชิมอะไรนักหนา มึงเปิดบ่อยเกินไปแล้ว แล้วเมื่อไหร่มันจะเดือด
ก็ซิมไง
ไม่ต้องชิม
เออ ก็ได้
อะไรของมึง ชิมแล้วชิมอีก
ตบแล้วซิมได้บ่เนี่ย
บ่
โอ้ อิหยังวะ ตบแล้วก็ซิมบ่ได้
โอ้
มึงเมียนี่ ปาดโธ่ ซิมดูก็บ่ได้ ตบกูเสย ปาดโธ่ มึงละ เกลือ มึงเสร็จกู เลย หลายๆ เลยมึง มึงละ มึงละ มาเนี่ย มึงละ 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 ไปใส่ละ มึงละ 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 อ้าว มาพอดี ซิมให้หน่อย อร่อยไหม ซิมให้แหน่ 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 แซ่บ
ชิม อร่อย
แซ่บ โอ้ อามเอ้ย โอ้ย แม่ <laughs> สิแกล้งเขา เขาเอาคืน บ่ไหว บ่ไหว อ่ะ มาปรุง มะขามเปียกลงไป ใส่หมดเลย รสดี ลงไป ผงนัว ขาดบ่ได้ครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ซวกลงไป พอยัง หนึ่ง สอง สาม พอ บอกเลยว่า ผ้าขาวม้ามัดแอวอยู่กันหลุด <laughs> ใส่หลายมันนี่ นัว บอกเลย อะไรอีก น้ำปลา ใส่หลายบ่
นิดเดียว
ใส่นิดเดียว
โอ้ย
พอไหม
อีก พอ
พอ โอเค
น้ำตาล
น้ำตาล ใส่ช้อนหนึ่งพอไหม
พอ
พอ ลงไป อ้าว ชิม เข้าท่า ปลาลงเลยพี่น้อง ปลาลงเลย โอเค อ่ะ แล้วล่ะครับบัดนี้ พร้อมทาน แกงส้มสูตรโอนโต้น พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ตักลงเลย โอ้โหย ตอนปลานิลใหญ่ๆ ปลานิลทอดใหญ่ๆ ลงไปก่อน อื้อหื ของพวกนี้มันอยู่ที่หน้าตานะ ถ้าหน้าตาดีทำอร่อย <laughs> หยอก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  แกงส้มสูตรโอ้นโต้น พร้อมเสิร์ฟครับ มักคลิปแบบนี้ ชอบกดไลค์ ช่วยกดแชร์ ฝากติดตามอ้ายโอ้นโต้นนำแน่เด้อ เดี๋ยววันหน้าจะทำเมนูอะไรมาเบิ่งกันครับ